วัสดีครับทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมโลกนะเกมที่ หลายๆคนชื่นชอบนะครับ จากภาคที่แล้วที่เราเล่นเกม King Kong นะ ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็ตลกนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ไปเล่นกันดีกว่า เราจะไปเริ่มจากอันไหนดี ถึงเรา
การเปลี่ยนแปลงของ
การเปลี่ยนแปลงของอุกกาบาตทำให้เรา ได้ตายใจว่ามันคืออะไรกัน ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร แต่ที่รู้ๆเนี่ย ผมต้องไปทำลายโลกก่อน นี่คือโลกของเราและดวงอาทิตย์เป็น โอเค เราต้องไปทำลายดวงอาทิตย์ก่อน
นี่คือประเทศไทย
นี่คือประเทศไทยนะครับ เราต้องไปทำลายดวงอาทิตย์ก่อน เออ เดี๋ยวเราไปทำลายดวงอาทิตย์ก่อน และโลกทั้งหมดมันจะระเบิด โอเค ดวงอาทิตย์อยู่ ตรงนี้ งั้นเราก็ขี่ยานกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราขี่ยานกันดีกว่าครับ ไป ไปกันเลย ขี่ยานกันเลย ไปครับเราไปขี่ยานกันเลย ตอนนี้ประเทศไทยก็กลายเป็น มรสุมของโลกแล้วนะครับ โอ้ยกระเด็นลงมา ถ้าไปเข้าใกล้โลก อ่า ยิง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  เราต้องยิงไปที่ดวงอาทิตย์ เราต้องยิงไปที่ดวงอาทิตย์นะทุกคน มันไกลถึงโอ้
อาสัปปา
มัน มันไม่ถึงดวงอาทิตย์ครับ
เล่นเกมอะไร
มันไกลไม่ถึงดวงอาทิตย์นะทุกคน
อ๋อ
เดี๋ยวแบบผม
ต้องเก็บเอง
เรากลับไปดูโลกกันดีกว่า โลกตอนนี้ก็เริ่มเลอะเทอะเปิด เลอะเทอะเปื้อน ว้า ว้าพวกเราเลย ก็
ของทางยานนะครับ
ก็ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำลายโลก ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจและ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและไม่พลาด ข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องเรา
ลาไปก่อนนะครับ
ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ได้ไม่ได้